ค่ะแคลเซียมค่ะเป็นแร่ธาตุที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างแล้วก็รักษาความแข็งแรงของกระดูกและฟันนะคะ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่สำคัญของร่างกายค่ะ นอกจากนี้ค่ะแคลเซียมยังช่วยในกระบวนการแข็งตัวของเลือด การทำงานของระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้ออีกด้วยนะคะ ส่วนวิตามินดีค่ะมีหน้าที่หลักๆในการช่วยดูดซึมแคลเซียมจากทางเดินอาหารเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ รวมไปถึงการลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหกล้มในผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะ ค่ะผู้สูงอายุนะคะ โดยเฉพาะในผู้หญิงตั้งแต่วัยหมดประจำเดือน ควรให้ความสำคัญกับการรับประทานแคลเซียม แล้วก็วิตามินดีให้เพียงพอนะคะ เนื่องจากยิ่งอายุที่เพิ่มขึ้น ความแข็งแรงหรือว่าความหนาแน่นของมวลกระดูกก็จะยิ่งลดลงนะคะ ทำให้กระดูกบาง แล้วก็มีความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุน ซึ่งก็จะทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยงของการเกิดภาวะกระดูกหักได้ง่ายขึ้น การได้รับแคลเซียมและก็วิตามินดีที่เพียงพอค่ะ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและก็ระบบประสาทรวมไปถึงลดความเสี่ยงในการหกล้ม ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุด้วยค่ะ โดยทั่วไปค่ะในผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า 19 ปีขึ้นไปเนี่ยควรที่จะได้รับแคลเซียมอยู่ที่ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แต่ในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 70 ปีขึ้นไป ควรที่จะได้รับแคลเซียมเพิ่มขึ้นเป็น 1,200 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อที่จะรักษาความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะสำหรับวิตามินดีค่ะ คนทั่วไปควรที่จะได้รับอยู่ที่ 600 International Unit ต่อวัน เพื่อช่วยในการดูดซึมแคลเซียม และในผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไป ควรได้รับวิตามินดีเพิ่มขึ้นเป็น 800 International Unit ต่อวัน แต่ในผู้ป่วยที่มีโรคอ้วนนะคะ มีโรคกระดูกพรุน มีภาวะขาดวิตามินดีอยู่ก่อนหน้านี้ หรือว่าได้รับยาบางชนิดที่มีผลต่อกระบวนการเมตาบอลิซึมของวิตามินดีค่ะ เช่นพวกยากันชัก ยาสเตียรอยด์ก็อาจจะต้องการวิตามินดีในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะร่างกายค่ะได้รับแคลเซียมจากอาหารนะคะ เช่นกลุ่มนม ผลิตภัณฑ์จากนม โยเกิร์ต ชีสนะคะ หรือว่าปลาเล็กปลาน้อยที่ทานได้ทั้งกระดูกนะคะ กุ้งแห้ง ผักใบสีเขียวเข้มเช่นคะน้าหรือว่าบรอกโคลีนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองต่างๆค่ะ ส่วนวิตามินดีค่ะ ร่างกายจะได้รับจาก 2 ส่วนที่สำคัญนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือผิวหนังของเราสามารถที่จะสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นมาเองได้นะคะ เมื่อได้รับแสงแดด โดยเฉพาะแสงแดดในช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือจะมาจากอาหารค่ะ โดยอาหารที่มีวิตามินดีสูงตามธรรมชาติก็อย่างเช่นพวกไข่แดง นมวัว นมถั่วเหลือง น้ำมันตับปลา หรือเห็ดหอม หรือว่าปลาที่มีไขมันสูงนะคะ เช่นพวกปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีนนะคะ แต่ว่าแหล่งอาหารเหล่านี้ก็จะมีปริมาณของวิตามินดีที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ปัจจุบันก็เลยมีการเติมวิตามินดีเข้าไปในอาหารบางชนิด เพื่อให้มีวิตามินดีจากอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้น เช่นผลิตภัณฑ์ในพวกนม น้ำส้ม หรือว่าซีเรียลแล้วก็ธัญพืชต่างๆ เป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการขาดวิตามินดีนะคะก็คือกลุ่มของผู้สูงอายุค่ะเนื่องจากผิวหนังของผู้สูงอายุค่ะจะมีความสามารถในการสร้างวิตามินดีได้น้อยลงนะคะรวมไปถึงผู้สูงอายุก็มักจะมีกิจกรรมในบ้านที่มากขึ้นนะคะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าสัมผัสแสงแดดน้อยลงก็ยิ่งทำให้เกิดการสร้างวิตามินดีที่ผิวหนังเนี่ยน้อยลงนะคะนอกจากนี้ยังพบว่าในผู้ป่วยที่มีน้ำหนักตัวมากมีผิวสีคล้ำนะคะมีปัญหาเรื่องของการดูดซึมแร่ธาตุหรือว่าวิตามินจากลำไส้หรือว่าได้รับยาบางชนิดเช่นยากันชักหรือว่าสเตียรอยด์ค่ะก็จะยิ่งมีความเสี่ยงต่อการขาดวิตามินดีเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็ควรที่จะได้รับการรักษาด้วยแคลเซียมหรือวิตามินดีอย่างเพียงพอค่ะ ค่ะสำหรับอาหารที่มีผลต่อการดูดซึมเรื่องของแคลเซียมนะคะก็คืออาหารที่มีคาเฟอีนสูงค่ะเช่นพวกชากาแฟอาหารที่มีโซเดียมสูงนะคะเช่นพวกอาหารสำเร็จรูปของดองรวมไปถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะพวกนี้จะทำให้การดูดซึมแคลเซียมจากทางเดินอาหารเนี่ยน้อยลงแล้วก็เพิ่มการขับแคลเซียมทางปัสสาวะเพิ่มขึ้นนอกจากนี้อาหารที่มีพวกสารไฟเตตเช่นพวกเมล็ดพืชถั่วเมล็ดแห้งถั่วเปลือกแข็งนะคะหรือว่าสารออกซาเลตเช่นพวกผักโขมใบยอหน่อไม้นะคะพวกนี้ก็จะสามารถที่จะจับกับแคลเซียมแล้วก็ทำให้การดูดซึมแคลเซียมจากทางเดินอาหารเนี่ยน้อยลงได้ค่ะ ค่ะการรับประทานแคลเซียมและวิตามินดีค่ะควรที่จะรับประทานให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายไม่ควรที่จะรับประทานมากเกินไปนะคะเนื่องจากจะทำให้ปริมาณแคลเซียมในปัสสาวะเนี่ยสูงขึ้นเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในไตได้นะคะนอกจากนี้ในผู้ป่วยที่มีระดับแคลเซียมในเลือดสูงร่วมกับระดับฟอสเฟตในเลือดสูงนะคะเช่นในผู้ป่วยที่มีภาวะไตวายเรื้อรังก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดก้อนแคลเซียมในอวัยวะต่างๆนะคะโดยเฉพาะที่ชั้นใต้ผิวหนังแล้วก็หลอดเลือด ส่วนวิตามินดีที่มากเกินไปค่ะก็จะทำให้เกิดภาวะวิตามินดีเป็นพิษนะคะซึ่งเป็นผลที่ส่งเสริมให้แคลเซียมในเลือดเนี่ยสูงขึ้นได้นะคะนอกจากนี้ก็มีการศึกษาค่ะพบว่าระดับวิตามินดีที่สูงเกิน 60 นาโนกรัม per มิลลิลิตรเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดภาวะหกล้มในผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะดังนั้นในผู้สูงอายุที่ได้รับการรักษาด้วยแคลเซียมและก็วิตามินดีค่ะควรที่จะได้รับการติดตามพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะรักษาระดับของแคลเซียมและก็วิตามินดีให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะ